วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุม คณะอนุกรรมการเขตคำขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการน้ำบาดาล ครั้งที่ สามสิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายสมนึก จิรัฐจินดางกูร ผู้อำนวยการส่วนปฏิบัติการ สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต สอง สุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุม สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต สอง สุพรรณบุรี